ห้า สารบำรุงสมองที่เด็กๆควรจะได้รับเพื่อพัฒนาการทางสมองที่ดี หนึ่ง ก็คือกรดอะมิโนจำเป็นค่ะ กรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน เป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาท ช่วยให้สมองทำงานได้ดี สามารถพบได้ในเนื้อสัตว์ นม ไข่ และธัญพืชต่างๆ เป็นต้นค่ะ สอง คือไอโอดีนค่ะ ไอโอดีนนะคะมีความสำคัญมากๆ ต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ค่ะ เพราะว่าไอโอดีนนะคะจะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของร่างกาย และการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง ความจำและสติปัญญาของเด็ก ไอโอดีนนะคะสามารถพบได้ในปลาวาฬแห่ไม่ใช่ปลาทูแห่ถูกแล้วนะคะ ปลาทูแล้วก็อาหารทะเลนะคะ และไอโอดีนนะคะสามารถพบได้ในนมอีกด้วยค่ะ สามนะคะก็คือวิตามิน บี สิบสอง ค่ะ วิตามิน บี สิบสอง นะคะจะช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมอง สามารถพบได้ในอาหารทะเล ชีส นม และไข่เป็นต้นค่ะ สี่ ก็คือธาตุเหล็กค่ะ ธาตุเหล็กนะคะจะช่วยนำออกซิเจนในเลือดไปเลี้ยงสมองและร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ สามารถพบได้ในเนื้อสัตว์ ผักใบเขียว และธัญพืชเป็นต้นค่ะ ห้า นะคะก็คือโอเมก้าสามค่ะ โอเมก้าสามนะคะจะช่วยบำรุงสมองแล้วก็สายตา ทั้งยังเสริมสร้างการเชื่อมต่อของโครงข่ายทางประสาทและสมอง สามารถพบได้ในปลาทะเล อะโวคาโด ไข่แดง และธัญพืชเป็นต้นค่ะ